รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม Lotus Impression
มาคนเดียวเหรอ
คนเดียวครับ
ไม่มีใครตามมานะ
จะตามทำไมไม่คบใคร
แล้วโรงพักอยู่แถวนี้ไหม
อุ้ย20 กิโล
เอาแล้วมีสายตรงสายตรวจไหมเนี่ยกลางคืน
เพิ่งไปเมื่อกี้นี่คันหนึ่ง
แล้วอีกนานกว่าจะมา
โอ้ย3 ชั่วโมงมาที
โอ้โหยังไงก็ปลอดโปร่ง
อะไร
นั่นเฮ้ย
ไอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าขัดขืน
กลัวแล้ว บนรถ
นี่
เฮ้ยผมกลัวแล้ว
เฮ้ย ยอมตายเพราะเงิน50 บาทได้หรือว่ามึงเนี่ย
โอ้เปล่าครับผมตกใจอ่ะนึกว่าปล้นเงิน10,000ที่ผมซ่อนไว้ที่เข็มขัดนะครับ
ฮะ10,000ที่ซ่อนในเข็มขัด
เฮ้ย
เอามาเลยนะเอามาเลย
อะไรอะไร
เอามาเลย เอามา
นี่ครับ หยิบไปที่ครับ
มีรถเมล์สายอะไรผ่านมั้งเนี่ย
102ครับ
โอเคเอาละเว้ย
สนับสนุนโดยน้ำผลไม้อมิตา กาแฟคอฟฟี่โกลด์ ยาแก้ไอ LP น้ำดำตราเสือดาว
นี่ ถึงแล้วล่ะตาจ๋ายายจ๋า ถึงแล้วล่ะนี่แหละถูกต้องตามที่จดหมายไว้เลยอ่ะ เฮ้ย ที่นี่แหละ ฉันจะมีความหวังฉันจะได้เจอพ่อ ฉันจะได้เจอพ่อของฉัน ถ้าฉันเจอนะ ฉันจะถามเขา ว่าทำไม เขาถึงทอดทิ้งเราไป ทำไมเขาถึงไม่ดูแล ทำไมเขาถึงไม่เลี้ยงลูกของเขา ทำไมพ่อจ๋า
เลิกกอง
อะไรเนี่ย
ก็ inner คิดถึงพ่อ
โอ้เหนื่อยที่จะคัดและคัดมาตลอดทางเลยนะเนี่ย เอ้า แล้วของฉันที่ถือมามันหายไปไหนหมดเนี่ย
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
นี่ฉันจำได้ว่าฉันถือของมานะเว้ย
แล้วแกไปทิ้งไว้ที่ไหนแล้วเนี่ยฮะดูสิแกนะยิ่งแก่ยิ่งเลอะเลือน
เขาก็เตือนเราแล้วนะว่าไอ้คนกรุงนี่มันไว้ใจไม่ได้จริงๆ
ถูกต้อง
เผลอไม่ได้เป็นขโมยทุกที
เดียที่หลังเอามาแล้วเข้าของเก็บให้ดีแต่ยังไงฉันก็ยังรู้สึกพลุงพลังเหมือนเดิมแล้วว่ะ
นี่ มันจะไม่พลุงพลังได้ไงของไม่ได้หายก็ยายมาถือไว้เองหมดเลยเนี่ย
เอ้า
แบกมามั่งสิ
เอ้าอยากถือก็ไม่บอกทำไมไม่ถือมาตั้งแต่ทีแรกนี่ฉันถือฉันมา
ขอโทษนะ
มาว่าแต่ว่ามาถูกแน่นะเว้ยที่อยู่ของพ่อแกแน่นะ
ถูกแล้วจ้า
นี่เข้ามาทะเลอะทะล่าเนี่ยนะเดี๋ยวเจ้าของเขาก็ หาว่าเราเข้ามาขโมยของนะ
อุ้ย ไม่หรอกมั้ง
ที่นี่ไม่รู้ว่าใช่เองแน่ใจนะว่าเป็นที่นี่นะ
ของหนูแน่ใจสิจ้า
โอ้ยแม่คุณโอ้โหมาหลอกกลางวันแปลกๆเลย
ยาย
อะไร
ฉันก็เป็นคนเหมือนยายเนี่ยจะเป็นผีซะที่ไหนล่ะ
โอ้โหดูแม่คุณนี่ผีเถียงดูผีเถียง
ยายท่าทางจะตายมาหลายวันแล้วด้วยดูสิอืดแล้วอ่ะ
ถูกต้องนี่สภาพเนี่ยคงจะโดนข่มขืนลากไปโยนน้ำมาขึ้นอืดเลยแม่คุณ
ไม่ใช่ฉันยังไม่ตายบังไม่เชื่อลองจับดู
มันมีแขนด้วย
เอา ใครเขาก็มีแขน คนธรรมดาเขาก็มีแขนอะจับดู
เฮ้ย
ไอ้หนูเอาคนไปไหนเดี๋ยว เอาหลานไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอา เนี่ย
อะไรอ่ะ
เผลอแป๊บเดียวไปอยู่ทางโน้นแล้ว
กลัวผี คนใช่ไหม คน นี่สงสัยคนมากไปคนซะเละเลยเนาะ เจ๊เป็นยามอยู่ที่นี่เหรอจ๊ะ
ใช่จ้าโอ๊ย จะบ้าเหรอไม่ใช่ นี่เธอแหกตาดูดีๆ ถุย โอ้โห
เลย
ไอ้ยังไม่แหกจริงๆหมายถึงว่าให้เบิ่งตาดูดีๆนี่ออร่าความเป็นนักร้องของฉันเนี่ย ฉันเนี่ยแหละจะเป็นนักร้องซุปตาของเมืองไทย ลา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  อะไรเล่าหนวกหูลองเสียงก่อน
นี่จะเป็นซุปตาเหรอเนี่ย
ซุปตา
ตายรูปร่างเป็นแค่ซุปขาหมูก็พอมั้ง เอาไม่ใช่ยามเหรอทำไมแต่งตัวเหมือนยามเลยอ่ะ
พวกเธอเป็นใครเนี่ยเป็นใครกัน ฮะโอ้นี่แกจะเป็นคู่แข่งใช่ไหม จะมาเป็นคู่แข่งที่มาออดิชั่นร้องเพลงที่นี่ใช่ไหม
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆจ้าฉันน่ะไม่ใช่คู่แข่งของเธอหรอกถ้าแข่งก็ไม่ไหวดูรูปร่างที่ใหญ่กว่าฉันตั้งเยอะ ฉันไม่ได้มาสมัครร้องเพลงออดิชั่นอะไรหรอก
แล้วไปคือฉันก็นึกว่าฉันต้องเป็นฆาตกรแต่ยังไม่เป็นซุปตา
ฆาตกรเป็นไม่ได้หรอกรูปร่างไปได้แค่สุกร
ให้เรียบร้อยให้เรียบร้อย พวกเธอพร้อมแล้วใช่ไหมที่จะมา obstruction กันวันนี้
ออดิชั่น
อะไรจ๊ะ
ออดิชั่นจะที่รัก
โอเคเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวก็ทยอยกันเข้ามาเธอนั่งก่อนสิจ๊ะ
นี่ผู้ชายคนนี้ดูท่าทางใจดีอ่ะ เขาอาจจะเป็นพ่อฉันก็ได้นะ
น่าจะใช่นะ เดี๋ยวนะที่รักทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
จะเล่น Facebook กำลังจะทัช
อีบ้าโทรศัพท์รุ่นกระดูกหมาแบบไม่มีแบบ มีทัชสกรีนด้วยเหรอ
บอกอะไร
โอ้โห
อะไรฮะ
ตีหนูทำไมคะ
มองหน้าทำไมวะ
ก็หนู
ฉันไม่ชอบนะเว้ยใครที่มามองหน้าฉันแบบนี้หาเรื่องเหรอโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยฉันไม่ชอบเว้ยมามองหน้าแบบนี้สโลแกนของฉันก็คือ ตบเด็ก ต่อยหญิง ยิงหมา แล้วก็ขโมยซองพระป่าพระเว้ย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ฉันชอบใจและชอบทำที่สุดกระทืบคนแก่
ถ้าจิตใจโหดร้ายแบบนี้นะฉันว่าอีตาคนนี้ไม่ใช่พ่อฉันหรอก
ฉันก็ว่างั้นแหละ
ทุกคนคะคือฉันต้องขอโทษแทนสามีฉันด้วยนะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยไม่ใช่สโลแกนของทางร้านเรานะไม่ใช่นะจ๊ะ สโลแกนของร้านเราก็คือจะเที่ยวหรือไม่มาเที่ยวแวะเยี่ยวก็ยังดีค่ะ ก่อนอื่นฉันขอแนะนำตัวก่อน คือว่าฉันเนี่ยชื่อประภัยศรี เป็นเจ้าของ car care แห่งนี้นะคะ
คาเฟ่
ติดอาชีพเก่าเมื่อก่อนเราทำ car care ไงคุณเราเลิกแล้วฉันเป็นเจ้าของคาเฟ่แห่งนี้จ้ะแล้วก็อันนี้ฉันขอแนะนำนะจ๊ะนี่คือคุณปาตีนนะคะ
ปาโม ปาตีนเนี่ยมันชื่อเก่าที่ฉันตอนที่อยู่ฝรั่งเศส
บ้าเหรอคนฝรั่งเศสบ้าอะไรมีปาตีนมีแบบฟองซัวอะไรอย่างเงี้ย
ฟังซัวปาตีน
โอ้ เธออย่าไปถือสาเขานะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขา <laughs> ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของคาเฟ่เขาเคยเป็นนักเลงหัวค้อนมาก่อนนะจ๊ะ
ก็เรียกนักเลงหัวไม้
เนี่ยเป็นคนป่าแบบเนี้ยชอบพูดจาขวานผ่าซากอย่าไปถือสาเขาเลยนะถึงแม้ว่าภายนอกเนี่ยเขาจะดูเป็นคนเลวนะแต่ภายในจิตใจคุณสิ เลวยิ่งกว่าภายนอกอีก
นี่เธอกำลังชมฉันอยู่ใช่ไหม
ชมคุณนะสิคุณอย่าลืมนะถ้าเกิดคุณไม่เลวอ่ะฉันจะเอาคุณทำผัวเหรอฉันชอบคุณก็ตรงที่คุณเลวนี่แหละจ๊ะที่รัก
ขอเวลาแป๊บเดินถ่ายรูปลงโซเชียลแคม
ถ่ายรูป
โอเคขอบคุณค่ะที่รัก
มีแล้วรุ่นเนี้ยบ้า ซื้อให้ดีๆแพงก็ไม่เอามาใช้
ใช้ไม่เป็นจ้ะ
อุ้ยเดี๋ยวข้างหลังเกาๆให้หน่อย
โอ้ยอะไร
เกาๆให้หน่อย
เกา
เออ
นี่เป็นที่การเกาหลังเธอเหรอ
อเนก เอาอย่างนี้วันนี้เราจะมาออดิชั่นกันเนาะ
คนแรกเริ่มเลย เดี๋ยวกรอกใบสมัคร ชื่ออะไรจ๊ะเราเนี่ย ใครอ่ะคุณ
ฉันจะ ตกใจมันตกใจเสียงคุณนี่แหละมันตูมไง
เอาแล้วมาทำไมอ่ะ
มาตูมยามของร้านเรา
มาตูมอยากเป็นนักร้องอะค่ะ มาตูมเนี่ยขออนุญาตลาหยุดสักวันได้ไหมคะ ลาหยุดจากการเป็นยามอะค่ะแล้วมาตูมอยากมาออดิชั่นเป็นนักร้องอะค่ะ
ไม่ดูหนังหน้าตัวมึงเองจะเป็นนักร้อง รูปร่างยังกับคางคกไฟ หน้าตาเป็นตุ่มต่ำอุทุเรศ
สนับสนุนโดยรองเท้าแกมโบสไปเดอร์
คุณประไพศรีคะ ให้หนูลงออดิชั่นสักครั้งนึงนะคะหนูอยากเป็นนักร้องจริงๆหนูสัญญาเลยค่ะว่าหนูเนี่ยจะดึงลูกค้าเข้าร้านให้เยอะที่สุดเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะดึงลูกค้าเข้าร้านหรือมึงจะลากไปกินหลังร้านเหรอ
ดึงลูกค้าเข้าร้านสิคะ
เธอจำได้ไหมนางโรสน่ะที่มันเป็นนักร้องแล้วมันดังมีชื่อเสียงอยู่ในร้านฉันเนี่ย
ใช่
แล้วทุกวันนี้มันทำตัวยังไงพอดังขึ้นมาหน่อยแหมคิดค่าตัวแพงเคยร้องอยู่ชั่วโมงละ150เดี๋ยวนี้ขอละชั่วโมง15,000มันบ้าหรือเปล่า
เล่น
ไม่ทำค่ะไม่ทำแน่นอน
สมมุติว่าถ้าเกิดเธอโด่งดังเป็นนักร้องเป็นซุปเปอร์สตาร์
ใช่
เธอดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเธอจะไปจากร้านฉันไหม
หนูไปตั้งแต่เปี้ยงที่สองแล้วค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ฉีกค่ะ
เล่นอะไรผิดหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ตลกเขาเล่นกันมาเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเธอต้องตอบว่าไปตั้งแต่เปรี้ยงแรก
อุ้ยเปี้ยงแรกเขาเล่นกันเยอะแล้ว
อ๋อนี่ฉีกมุกเหรอ
หนูก็ฉีกมุกไปเปี้ยงสอง
อ๋อรู้จักฉีกรู้จักไปออกมาเลยไป
ให้โอกาสมันหน่อยไหม
โอ้ยหนูเล่นมั่งดิหนูร้องก่อน
อ่ะก็ได้ให้โอกาสเธอ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขึ้นไป test ไมค์เด้ลองทดสอบไมค์ก่อนเด้
เฟซใหม่
ค่ะ
อ่ะ
ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆเจอกับฉันที่ใด ไม่ต้องมาทัน ฉันจะรักเรื่องเล็กเรื่องลบเรื่องราวในใจ
เดี๋ยวเอาพอ แม่ชอบตรงด้านข้างเนี่ยชอบมากเลยอ่ะ
อะไรคะ
อันนี้เป็นนักร้องอะไรนะในตำนานเหรอ
นักร้องในตำนานค่ะ
น้องๆนี่สักกี่ปีแล้วนะ
100 กว่าปีค่ะ
ไม่ถึงละ
ไม่ถึงแต่ชอบเหมือนกันนะเพลงเนี้ย
ชอบ
แต่เสียดายนะเราคนนี้ตายแล้ว
เอ้าตายไปแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เฮ้ยเรายืนไว้อะไรเขาหน่อยดีกว่า
ได้ค่ะ
ขอปรึกษา
เสียงมันดีนะ
ขอปรึกษานิดนึง
ทำไมอ่ะ
มันน่ะร้องใช้ได้แต่ถ้าแขกเห็นหน้ามันเนี่ยสิ หน้ามันไม่ทันสมัยเลยนะ
ถ้างั้นเราต้องใช้วิธีอีกอย่างหนึ่งคุณ
อะไรแก
ถ้าเราอยากให้มันร้องดึงแขกใช่ไหม เสียงโอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก้มหัวมาเจ๊ นะลองดูนะลองร้องแบบนี้ดูนะ ลองร้องดูอ่ะ
ไปเถอะไป
คุณ
จงไปไปซะไปให้ไกล
ลีลาหน่อยลีลาลีลา
เจอกับฉันที่ใด ไม่ต้องมา
ด้านข้างด้านข้างด้านข้าง
โอ้โห พอ พอพอพอ
โอเค
มานี่ลงมาลงมาลงมา
ลงมาเลยเหรอคะ
เนื้อขาหัก
ไม่ถอดก่อนแล้ว
แล้วทำไมคุณนายไม่มาถอดให้อ่ะ
เป็นนักร้องปริศนา ให้คนแขกในร้านแบบเป็นรอบแจ็คพอตขึ้นร้องรอบแจ็คพอต ถ้าทายถูกว่าอีบ้าเนี่ยเป็นคนแล้วจะมีกินเหล้าฟรี
หมายความว่าจะให้หนูเป็นนักร้องใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มันต้องยิ่งกว่านั้นมันต้องยิ่งกว่านั้นฉันจะเลื่อนขั้นให้เธอจากยามเป็น
นักร้อง
รปภ
ยามกับรปภมันก็แบบเดียวกันนะคะ
มันจะเหมือนกันตรงไหนจ๊ะรปภแปลว่าอะไร
รักษาความปลอดภัยค่ะ
เฮ้ยนี่เข้าใจผิดไปหลายอย่างแล้วเธอเนี่ยรปภในที่นี่คือลูกปลัดอำเภอ
ไปค่ะไปค่ะหนูไปเป็นลูกปลัดอำเภอ
ไปเป็นลูกปลัดอำเภอเธอนึกอยากจะเป็นอำเภอไหนเธอก็ไปเลยไป
อ้าว
ไม่ต้องไปนักร้อง
โหไม่เอา
ดีดดิ้น
ใจเย็น
โอ้ยอย่าร้องลูกอย่าร้อง
ใจเย็น
อย่าร้องอย่าร้องอย่าดีดดิ้นลูกร้องร้องดัง อยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักร้อง
ถ้าอยากเป็นนักร้องรับเงินเดือนเดือนสุดท้ายแล้วออกจากร้านกูไป ไป
ไม่เป็นก็ได้
บอกว่าจะไปอะไร
เป็นรปภค่ะ
ไปทำงานให้เธอให้เรียบร้อย
ได้เลยเซอร์เยส
โหสรุปก็เป็นแค่
โอ้
โหเป็นแค่
ทำไมอ่ะ
แค่ยาแล้วมาหลอกผู้ชายใครละโอ๊ยอะไรคะ
อย่าไปแกล้งเขาเอาละคนต่อไป
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย จ้ะเฮ้ย นี่ ตา ยายขึ้นไปทำไมนี่เราไม่ได้มาออดิชั่นนะ
ให้โอกาสกันหน่อยสิโว้ยเฮ้ยนี่เขาจะมาออดิชั่นอะไรเขาร้องเพลงกันเนี่ย
อ่ะ
เขาจะออดิชั่น
ไปไหนคู่ไหน
ไงคู่นี้ไง
เป็นนักร้องคู่ดูโอใช่ไหม
ใช่
ดูโอนี่อะไรอ่ะ
อ๋อเป็นนักร้องถุงยางเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้
เอาตกลงจะร้องเพลงกันใช่ไหม
ร้องเพลง
ลองฟังดู
โนนแน่นกเขาคู จุก จุกกรูนกมันเฝ้าคูหาชู มัน นกนกมันนกมึงนกมันนะจุกกรู
อะไร
ตา ไอ้นี่มันนกเขาหรือนกตะกุมจ้ะทำไมเนื้อมันกระท่อนกระแท่นอย่างเงี้ย มันเพลงสองคนไม่ร้องสองคนล่ะคะ
ไอเพลงสองคู่
เพลงคู่ต้องร้องสองคนสิ
อ๋อร้องสองคนนะ
ร้องคู่เลย
หิวลมพัดช่ำดอกคำใต้กลุ่นหอมละมุนโชยกลิ่นละไม โอ้ ละหนอ เจ้าดอกคำใต้ อย่าบอกนะใครใครว่ารักเราได้ สู่ สวรรค์
ตา แล้วฉันร้องตอนไหน นี่ยังไม่ได้ร้องเลยเนี่ยก็บอกเพลงคู่มันไม่ร้องด้วยกันแล้ว
แกร้องได้หรือเปล่า
ก็ร้องได้จะมาไม่จบ
ลงมา
ยังร้องไม่จบเลย
ไอ้มุกสภาพแบบนี้จะเอามาเล่นกันอีก
เอ้าทำไมล่ะคะ
ตลกในคาเฟ่ฉันจะเล่นกันมาตามมุกนี้
เอาเหรอ
ลงมา
ไปเถอะเขาดุขนาดนี้
จ้า
ฉันลาก่อนนะจ๊ะพ่อชาติชั่ว
พูดดีพูดดี
ทำไมเขารู้ชื่อเดิมคุณน่ะ
ร้องอะไรบ้าๆบอๆคนต่อไป
แล้วเอายังไงดีอะเอายังไงดีนนท์
เอาแบบนี้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราเอง
เฮ้ยนนท์
เราซุ่มซ้อมมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ทำไมถกแขนเสื้อทำไมนักเลงจะเอาเรื่องเหรอ
ผมจะเอาไมค์ครับ ขอผมร้องบนเวทีนะครับ
ขึ้นไป
เชิญเลย
เอาเลยลูกเต็มที่เลยนะ
เอ็นหลบนิดนึงผมจะขึ้นร้องเพลงครับ
อ๋อจะขึ้นร้องเพลงได้ลูก
เอา ตากับยายครับ เอ็นหลบไปตรงกลางสิครับผมจะได้ขึ้นไป